สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะทายไพ่ ราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม Khun Me Ong_เปิดไพ่ทั้งหมด ยี่สิบ ใบ สองสำรับ ไพ่ที่เหมือนกันก็มีหนึ่งคู่นะคะ ก็คือ The Tower ตั้งตรงใบหนึ่งแล้วก็กลับหัวใบหนึ่ง ก็จะโฟกัสไปทางด้านอารมณ์นะคะ ก็เดือนนี้ชาวธนูก็อาจจะใจร้อน หรือว่า วู่วามนิดหน่อยนะคะ ส่วนในด้านอื่นๆที่ทายได้ก็จะเป็นเรื่องการงาน ก็จะมีการย้ายที่ทำงาน ย้ายบ้าน ย้าย ย้ายทำเลที่ทำมาหากินนะคะ ที่ประกอบอาชีพ ที่ค้าขายใหม่ หรือรวมหมายถึงการที่ออกจากงานที่ทำอยู่ หรือว่ามีปัญหาในที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากินคือที่ประกอบอาชีพ คือก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเหนื่อย หรือว่า ร้อนใจ สำหรับบางคนก็อาจจะหมายถึงการซื้อบ้านใหม่นะคะ จากไพ่ตัวตนของชาวราศีธนูก็ได้ไพ่ Page of Swords ก็คือเด็กถือกระทา ก็เป็นการเริ่มชีวิตใหม่ เริ่มงานใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ เป็นการปรับตัว มีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชาวธนู การเรียนรู้หรืออุปสรรคที่ผ่านมาก็จะทำให้ชาวธนูได้ค้นพบเส้นทางใหม่ หรือว่าอาจจะเป็น ไฟบังคับที่ว่าเราทำงานประจำแล้วเขาให้เราทำ แต่หนทางใหม่การเปลี่ยนแปลงใหม่นี้ก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้น มีการพัฒนาไปในทางที่ดีกว่าเก่า การปล่อยวางปัญหาแล้วก็ความทุกข์ ไพ่สรุปก็คือ The Star ก็ถือเป็นไพ่ที่ดีอีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ The Star นี่ก็จะรวมถึงการปล่อยวางกับ ความคิดเดิมๆ การพบเส้นทางใหม่ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น แล้วก็ ข้างๆก็จะมีไพ่ แปดถ้วยอยู่ข้างๆด้วย โดยสรุปรวมแล้วก็หมายถึงว่าชาวธนูนี้ก็ได้ ต่อสู้ถ้าเกิดเกี่ยวกับงานหรือว่าการดำรงชีวิตครอบครัวนี้ท่านก็ได้ สู้มาพักหนึ่งแล้ว ทั้งเรื่องการงานแล้วก็ความรักครอบครัว ตอนนี้ท่านก็จะพบหนทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม เป็นการเปลี่ยนแปลง ชาวธนูบางท่านก็จะหันเข้าหาธรรมะ เล่นกายไปปฏิบัติธรรม หรือว่าทำบุญฟังธรรมไป ชาวธนูอีกพวกหนึ่งก็อาจจะหมายถึงว่าการที่จะเริ่มงานใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้างานประจำ ไม่มีก็จะหางานอิสระทำ ก็เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเริ่มอาชีพใหม่ เริ่มวิถีหรือระบบงานอาจจะทำอยู่ที่เดิมแต่ระบบงานเปลี่ยนไป ทำที่บ้านทำออนไลน์หรือว่าการเข้ากะการเปลี่ยนเวลาทำงาน งานนี้ งานที่ตอนนี้คนสนใจอย่างพวกระบบดิจิตอลเนี่ยชาวธนูก็จะทำได้ดี ก็บางท่านก็จะอาจจะมีบางท่านที่จะเข้าสู่อีกสังคมหนึ่ง ก็อาจจะเป็นสังคมของการระบบ ลื่นเริงบันเทิงใจเต้นรำฟังเพลง ก็แล้วแต่วัยของแต่ละท่านนะคะ พวกเกี่ยวกับความเสี่ยงอย่างพวกอบายมุขหรือว่าการเล่นหวย ชาวธนูบางท่านก็อาจจะไปสนใจทางด้านนี้ เรื่องการงานก็ในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าดีมาก มีการเริ่มงานใหม่ๆท่านก็จะต้อง ยังต้องอาศัยพึ่งพาผู้อื่นอยู่นะคะสำหรับบางท่านเพราะว่าจะต้องศึกษาเรียนรู้ แต่ก็จะมีผู้ใหญ่หรือว่ามีเพื่อนหรือคนรู้จักที่ให้ความช่วยเหลือ ในบางท่านที่ออกจากงานถ้าคิดจะหางานใหม่ก็จะต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษ บางคนก็อาจจะต้องเสียเงิน ไปเรียนเกี่ยวกับงานใหม่ที่เราจะทำ แล้วก็คือไปเรียนมาแล้วเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็สามารถที่จะเริ่มงานได้เลย ท่านที่ทำงานอยู่ ที่เดิม ก็ระวังเรื่องการทะเลาะกันนะคะหรือว่าการถูกใส่ความถูกใส่ร้าย เดือนนี้ชาวธนูก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง อาจจะย้ายที่ทำงานย้ายระบบงาน ทำงานอยู่บ้านทำงานออนไลน์ เข้ากะเปลี่ยนเวลาทำงาน ข้อนี้รวมถึงชาวธนูที่เป็นนักเรียนนักศึกษาด้วยนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งก็ดีขึ้น แต่อาจจะต้องปรับตัวหน่อยนึงซึ่งชาวธนูก็ทำได้ดีอยู่แล้ว การเงินโชคลาภ ท่านก็จะเสียเงินเรื่องการเรียนที่เมื่อกี้กล่าวข้างต้นนะคะพวกการเรียนการอบรม ถ้าหากว่าค่าเรียนฟรีก็อาจจะต้องเสียเงินค่าเดินทางไปเรียน คือจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะ หรืออาจจะเป็นสำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็อาจจะเป็น ค่า ค่าเทอมค่าเรียนของบุตรบริวารลูกน้อง เงินค่าใช้จ่ายการเดินทาง แต่ว่าค่าใช้จ่ายบางส่วนที่จ่ายออกไปก็จะทำให้มีรายได้เข้ามา ก็ถือว่าเป็นการลงทุน ในบางท่านก็จะจ่ายเงินเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย ซื้อบ้านใหม่ ตกแต่งบ้าน รวมถึงย้ายออฟฟิศหรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานใหม่นะคะ ครอบครัวความรัก โดยทั่วๆไปก็มีไพ่สิบถ้วยมาก็ครอบครัวก็อบอุ่นใกล้ชิด อันนี้ก็ปู่ย่าตายายก็อาจจะอยู่ใกล้ชิดได้เดินทางไปเที่ยวหรือทำบุญด้วยกัน สำหรับคู่หนุ่มสาว ก็อาจจะมีการใช้อารมณ์ต่อกันในบางท่านนะคะ อาจจะมีเรื่องโต้แย้งที่เป็นเรื่องของคนอื่น หรือว่าเรื่องหยุมหยิม บางคู่ก็อาจจะต้องห่างกัน รู้อย่างนี้แล้วก็ปล่อยไปนะคะ จะได้มีความสุข บางท่านก็อาจจะตกหลุมรักกับผู้หญิงที่มีเจ้าของแล้ว หรือว่าเคยแต่งงานมาแล้ว คนมีคู่ก็มีโอกาสมีบุตรนะคะ ในบางท่านแฟนก็อาจจะกำลังมีปัญหาที่ยังไม่ได้บอกเราอยู่ ก็อาจจะมีความเครียด ท่านก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะคะ คือสอบถามคุยกันบ้าง บุตรบริวารก็อาจจะอาจจะดื้อบ้างนะคะนำปัญหามาให้ หรือไม่ก็เราก็อาจจะเสียเงินกับบุตรหลาน ค่าเรียน ค่าโรงพยาบาลน้องเกิดใหม่ มาเรื่องสุขภาพนะคะ เดือนนี้ก็สุขภาพก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกฟัน โรคเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อเส้นประสาท หรืออาจจะเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ระวังญาติผู้ใหญ่ลูกหลานก็จะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ให้ต้องไปหาหมอนะคะ การเสริมดวงก็เมื่อกี้รู้สึกจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อยเราก็ไปถวายของมีคมให้วัดก็ดีนะคะ เช่นที่ตัดเล็บหรือมีดโกน หรือว่าเราก็ทำบุญไหว้พระสวดมนต์ สรุปชาวธนูนะคะ ก็จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไม่ใช่งานอย่างเดียวนะคะ จะเป็นการดำรงชีวิตอยู่ด้วยนะคะ อาจจะย้ายบ้านที่อยู่อาศัยที่ประกอบอาชีพ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น รวมถึงความรู้สึกของท่าน บางท่านก็จะมีความรู้สึกปล่อยวาง เป็นความสุขทางใจค่ะ อาจจะได้ไปปฏิบัติธรรม หรือว่าเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมมากขึ้น ระวังการถูกใส่ร้าย ถูกโกง บ้านที่พักอาศัยก็ปิดให้เรียบร้อยนะคะ ออกไปไหนมาไหน การพนันอบายมุข ถ้าท่านยังรักที่จะเสี่ยงก็อย่าใช้เงินเยอะนะคะ แล้วก็ด้านอารมณ์เดือนนี้ก็ระวังการกระทบกระทั่งการใช้อารมณ์ อาจจะใจร้อนหน่อยนะคะ โชคลาภก็มีบ้าง การเงินดีขึ้น ได้โชค ได้บุตรสำหรับบางท่าน ก็จะมีโชคนะคะ จบแล้วนะคะ หวังว่าชาวราศีธนูทุกท่านก็จะมีความสุขแล้วก็โชคดีในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็มีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาฟังคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ